นะครับเดือนที่แล้วก็มีการตัดสินของศาลกีฬาโลกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ได้มอบให้ท่าน ประธานนรินท์พงศ์นะครับ เป็นผู้ดูแล
ศาลกีฬาโลกได้มีคำวินิจฉัย ว่าการเลือกตั้งของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ภายใต้การนำของท่านนายกวรวีร์ มะกูดีเนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่สุจริต
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศาลโลกที่โรซานเนี่ยจะมีการพาดพิงไปถึงดร.องอาจและคุณสุภานีว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระบวนการเลือกตั้งเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือมีการทุจริตจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องในเรื่องเกี่ยวกับคดีหมิ่นประมาทการเตรียมทนายความที่สวีดก็ดี หรือตั้งคณะทำงานหรือทีมทนายความที่เมืองไทยก็ดีเนี่ยกำลังรวบรวมบรรดาค่าใช้จ่าย แล้วก็อะไรที่ท่านนายกต้องเสียไปในการที่ถูกคุณวิรัตนำคดีนี้ไปฟ้องศาลโลกเนี่ยฮะ เพื่อจะไปเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งต่อไป
สำหรับการประกาศรายชื่อนะครับของชุดเอเชียนเกมเมื่อวานนะครับ 20 คนทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถอน ผู้เล่นออก 2 คนนะครับ ก็คือธีราทรบุญมาทันกับประทุมชูทองทางสตาฟโค้ชเองนะครับ ก็คงต้องปรึกษาหารือกัน แล้วก็คิดว่าก็คงจะต้องเตรียมเรียกคนอื่นที่มีความพร้อมเข้ามาร่วมทำงาน คิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็มีทศพลลาเทศ มีภานุพงษ์วงศา แล้วก็ยังมีเกิกฤทธิ์เราจะเน้นเกมรับด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสามารถที่จะเราไม่ห่วงเรื่องเกมรับอาจจะเรียกเกิกฤทธิ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งในชุด 23 ปีเนี่ย นะฮะเรามองว่าเราสู้ได้กับทุกทีมอยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราได้ประทุมเนี่ยก็จะมีความมั่นใจและมีความหนักหน่วงในเกม แต่จริงๆแล้วเราได้เตรียม 3 คนไว้ก็คืออดิศรพรหมรักษ์แล้วก็มีสราวุธกัญญาประดิษฐ์ แล้วมีทิติพัฒน์แทนกลางนะครับ แล้วก็ยังมี rotation ของธนบูลเกษารัตน์อีก ซึ่งในเซนเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ 4 แล้ว นะครับนะถ้าขาดประทุมจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกตำแหน่งเซนเตอร์มา อาจจะเป็นตำแหน่งอื่นด้วยซ้ำไปนะครับ ที่เราจะเดินทางไปเก็บตัวที่ภูเก็ตนะครับ วันที่ 26 ถึงวันที่ 9 นะครับ